สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกับรายวิชาคอมพิวเตอร์นะคะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในการเรียนการสอนแบบออนไลน์กับครูเมย์นะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูมีแบบทดสอบให้นักเรียนทำทั้งหมดห้าข้อด้วยกันนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยนะคะ ค่ะ วิธีการทำแบบทดสอบของครูเมย์นะคะ ให้นักเรียนหยิบสมุดขึ้นมานะคะ อันนี้เป็นรูปตัวอย่างนะคะ ที่นักเรียนต้องทำวันนี้นะคะ เขียนตัวอย่างลงในสมุดนะคะ โดยวิธีการทำให้นักเรียนเขียนข้อหนึ่งถึงข้อห้าแล้วก็ตอบคำถามมาเลยว่ากอไก่ขอไข่ขอควายหรืององูค่ะ โดยที่นักเรียนไม่ต้องเขียนโจทย์มานะ ค่ะข้อที่หนึ่งนะคะ โปรแกรม Excel นะคะ เป็นโปรแกรมประเภทใด ข้อที่หนึ่ง โปรแกรม Excel เป็นโปรแกรมประเภทใดนะคะกอไก่นำเสนองาน ขอไข่ พิมพ์เอกสาร คอควาย ตารางงาน งองู ฐานข้อมูลค่ะ ข้อที่สองค่ะ การปิดแฟ้มแตกต่างจากการปิดโปรแกรมอย่างไรค่ะ การปิดแฟ้มแตกต่างจากการปิดโปรแกรมอย่างไรกอไก่ไม่มีข้อแตกต่างกัน ขอไข่เมื่อปิดแฟ้มแล้วโปรแกรมจะปิดด้วย คอควายออกจากโปรแกรมแล้วข้อมูลแฟ้มยังอยู่ งองู เมื่อปิดแฟ้มแล้วโปรแกรมยังไม่ปิดค่ะ ข้อที่สามนะคะ คำสั่งใดคือคำสั่งบันทึกข้อมูล คำสั่งใดคือคำสั่งบันทึกข้อมูล อ่ากอไก่ขอไข่ขอควายแล้วก็งองูนะ อ่าให้นักเรียนดูสัญลักษณ์แล้วก็ตอบนะคะ การบันทึกข้อมูลค่ะ ข้อที่สี่นะคะ โปรแกรม Excel มีสัญลักษณ์คล้ายตัวอักษรใด ข้อที่สี่ โปรแกรม Excel มีสัญลักษณ์คล้ายตัวอักษรใดค่ะ ข้อที่ห้านะคะ ข้อสุดท้าย คำสั่งใดคือคำสั่งในการคัดลอกข้อความที่เลือกนะคะ คำสั่งใดคือคำสั่งในการคัดลอกข้อความที่เลือกค่ะ อ่ากอไก่ขอไข่ขอควายหรืององูคะ อ่าคำสั่งใดสัญลักษณ์อะไรคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ได้ให้แบบทดสอบนักเรียนทั้งหมดห้าข้อด้วยกันนะคะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนถ่ายรูปและส่งมาในไลน์ส่วนตัวของคุณครูด้วยนะคะ นักเรียนคะอย่าลืมนะว่าทำใส่สมุดให้เรียบร้อยแล้วก็ไม่ต้องเขียนโจทย์นะ ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะ คุณครูก็ขอขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ